วิญญาณเงียบ เรื่อง ลมหายใจยามตีสาม แนทอาศัยอยู่ในคอนโดคนเดียว ชั้น 12 เป็นห้องที่เงียบสงบ ไม่มีเพื่อนบ้านข้างห้อง เพราะกำลังก่อสร้าง คืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นตอนตี 3 เป๊ะ รู้สึกอึดอัด เหมือนมีใครมานั่งทับหน้าอก เธอลืมตาช้าๆ เห็นเงาเลือนรางยืนอยู่ปลายเตียง เงานั้นไม่ขยับ ไม่พูด แค่ยืนนิ่งๆ แนทจ้องไปที่มัน แต่จู่ๆ เสียงลมหายใจเบาๆ ดังขึ้นข้างหูเธอ อืม เธอหันขวับไป ไม่มีใคร แต่พอกลับมามองปลายเตียง เงานั้นหายไปแล้ว แนทพยายามจุดไฟฉาย แต่ไฟไม่ติด โทรศัพท์แบตหมด เธอนอนขดตัวกลัวจนหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น แนทรีบดูภาพจากกล้องวงจรปิดเล็กๆ ที่ติดไว้ในห้องเป็นนิสัย ในช่วงเวลาตี 3 กล้องจับภาพได้ชัด มีร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว ปีนขึ้นมานั่งทับหน้าอกเธอ แล้วยื่นหน้าเข้าไปกระซิบบางอย่างใกล้หู ก่อนหายวับไป แนทพยายามเปิดเสียงดูซ้ำหลายรอบ ได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบา ให้ฉันอยู่ด้วย